คำถามข้อต่อไปค่ะคำถามข้อนี้ค่ะอาจารย์อดัมคุณผู้ชมถามมาว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ว่า silly คำนี้นะคะ ถ้าหากว่าแปลเป็นไทยตรงๆ แบบที่เรามักจะแปลกันบ่อยๆเนี่ยเรามักจะแปลว่าโง่ค่ะ แต่ดูแล้วเนี่ยวิธีการใช้งานไม่น่าจะแปลได้แรงขนาดนี้ต้องแปลยังไงดีคะ
แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นคำว่า silly ไม่ได้แรงเท่ากับคำว่า stupid นะครับ stupid พูดแล้วมันรู้สึกค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ ให้หลีกเลี่ยงคำนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น silly ก็ไม่ค่อยแรงนะครับ เหมือนคำว่าติ๊งต้องนะครับ
ค่ะ
ถ้าบอกว่า you are silly ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณติ๊งต้องนั่นแหละนะครับ
ติงตองน่ารัก
ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าดูพจนานุกรมนะครับ ดูคำนิยามของ silly เนี่ย
อืม
น่าจะแปลว่าไร้เหตุผลหรือว่าไร้วิจารณญาณนะครับ ก็คือไม่ได้คิดก่อนทำนะครับ
ค่ะ
เช่นถ้าบอกว่า I made a silly
Error
error I made a silly error ก็คือทำผิดพลาดเพราะว่าไม่ได้ใช้วิจารณญาณหรือว่าไม่ได้คิดก่อนทำนะครับ ไม่มี ความคิดล่วงหน้าก่อนที่จะทำสิ่งนี้ก็เลยผิดพลาดไปนะครับ ก็จะเป็น I made a silly error แต่ว่าจะแปลว่าน่าอายก็ได้ ถ้าเราบอกว่ารู้สึกอายกับการใส่เสื้อตัวนี้นะครับ I feel silly wearing this shirt ซึ่งไม่จริงนะครับ รู้สึกหล่อมากนะครับรู้สึก
ค่ะ
smart ไหม smart no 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 I feel handsome นะครับ รู้สึกหล่อนะครับส่วนคำว่า
อืม
smart นั่นแหละก็คือฉลาดนะครับ อย่าคิดว่า มันหมายถึงว่า smart แบบหล่อนะครับ เพราะว่าหล่อก็คือ
ค่ะ
handsome นะฮะ
ใช่แต่คนไทยมักจะเข้าใจว่าเวลาพูดคำว่า smart เนี่ยคือหมายถึงว่าดูโก้ดูหรูดูหล่อแต่จริงๆแล้วคือความหมายก็ไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมคะ
ก็คือดูฉลาด ซึ่งคนที่ดูโก้อาจจะแบบฉลาดก็ได้นะครับ
อ่า <laughs> อืมอาจารย์อดัมคะถามนิดนึงค่ะว่าถ้าหากเราพูดถึงแล้วว่าคำว่า silly กับคำว่า stupid เนี่ยมันมี level ที่แตกต่างกัน แต่ถ้าหากเราจำเป็นจะต้องพูดคำว่าโง่จริงๆ เราจะมีวิธีการพูดยังไงให้ดูสุภาพที่สุดคะ คือพยายามมากเลยนะคะ
มีวิธีที่จะพูดอย่างสุภาพด้วยเหรอ คุณโง่ก็ไม่สุภาพอยู่แล้วนะครับ คุณงี่เง่าก็ไม่สุภาพนะครับ คุณโง่เง่าเต่าตุ่นก็ไม่สุภาพนะครับ อันนี้อาจจะตัด หรือเซ็นเซอร์นิดนึงนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เอาอย่างนี้เราพูดว่า เขาไม่ค่อยฉลาดอะไรเงี้ย He's not very smart. He's not very smart. He's not very intelligent ก็ได้ ก็คือ ไม่ค่อยฉลาดนั่นเองนะครับ
อาจจะไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็ฟังดูแย่อยู่ดีนะคะ เอาเป็นว่ารู้ไว้เป็นประดับความรู้กันแล้วกันค่ะ
ใช่
แล้วคุณผู้ชมคะและนั่นก็คือความหมายที่แท้จริงและก็วิธีการใช้งานคำว่า silly และก็ความแตกต่างระหว่างคำนี้กับคำว่า stupid ด้วยค่ะ
I can play the piano. I can play the piano คือเล่นได้นะครับ I can play the piano ไม่ได้บอกว่า I can play the piano ขนาดนั้นเราจะพูดว่า can. I can play the piano
อืม
แต่ถ้าเป็น can't ก็จะออกเป็น I can't play the piano ซึ่งมันสั้นมาก ๆ แต่ว่าเราจะเห็นว่ามันคือไม่ได้ออก
ใช่
can't ขนาดนั้น T มันจะเบา
ค่ะ
ๆ นะครับ เหมือนเราลากเสียงนอไม่ได้ นอต้องหยุดที่ทอนะครับ เป็น can't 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 อย่างนี้ I can't play the piano.
ค่ะ
I can't play the piano ก็คือ can't นะ